โดนัทตื่นมาตอนสิบโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำ ใช่ แล้วก็มาเจอแมว แมวมารอโดนัทนะคะ น่ารักมาก ร้องแอะเลย แล้วโดนัทก็มาอาบน้ำล้างหน้านะคะ โฟมตัวนี้ก็คือดีมากเลยนะ แล้วก็ราคาถูกด้วย พอออกมาก็เจอแมวรออยู่เลย โดนัทอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทาสกินแคร์เลย สกินแคร์คือแบบทาไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะทาอะไร ก็ทาเป็นโทนเนอร์อันนี้ของศรีจันทร์นะคะ ดีมาก แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นเซรั่มของศรีจันทร์ก็ดีมากเหมือนกัน คือแบบ มันชุ่มชื้นดีมากอะ แล้วโดนัทก็มาใช้พัด อันนี้ใช้ดีนะคะ พัดอันนี้คือแบบควรมีไว้นะ มันแบบถ้าเรารีบอะ คือ เอามาพัดแล้วสกินแคร์เสร็จไวมาก แล้วก็ทา lip oil ทา lip oil เลยของอะไรนะ Intuit อืม ดีมาก แล้วแพนด้าก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ ดีมาก ทุกคนตอนเช้านี้ก็คือแบบว่าอากาศดีมากนะคะ ดูสิ คือวันนี้ไม่มีไม่ค่อยมีแดดนะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เวลาอีกประมาณสองนาทีนะคะ แล้วก็ มาเล่นกับแพนด้า โดนัทมาเล่นกับแพนด้านะคะ รอไข่สุก ต้มไข่เอาไว้นะคะ แล้วก็ ระหว่างรอไข่ต้มก็เลยมาเล่นกับแพนด้านะ แพนด้านอนกิ้ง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  คือเราต้มไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้มสี่ฟองแต่ว่าไม่ได้กินทั้งสี่ฟองหรอก โอเค มาแล้วโดนัทก็จะดู YouTube ด้วย ก็จะดู YouTube แล้วก็กินข้าว แล้วก็อันนี้น้ำโดนัทเติมน้ำแล้วนะคะ ก็บอกน้ำ มันน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวโดนัทจะไปกินข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวโดนัทจะนั่งกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ดู YouTube ตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้ว อ่า จะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงกว่า แต่ว่าวันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ทุกคน เจ็ดนาทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ก็คือแบบว่าไข่ขาวแบบ ก็คือแบบไข่ขาวสุกแล้วก็ไข่แดงเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เยิ้มนะคะ แต่ว่าไม่ได้สุกขนาดนั้นแบบกำลังดีอ่ะ เป็นไข่แดงที่แบบ เป็นไข่แดงที่แบบไม่ได้เยิ้ม แล้วก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้สุกเกินอ่ะ เออ เจ็ดนาทีนะคะ ก็คือต้มน้ำเดือดก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใส่ไข่ ต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ไข่ แล้วค่อยจับเวลา เจ็ดนาทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวนะกินแล้วนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทำคือมีโยคะให้เล่นออกแนวแบบไม่ค่อยไม่ค่อย
น้ำเย็นนะคะ
modern เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวจะแบบ soft power หมดเลยนะคะ จะแบบแบบจะ connect กับตรงสระว่ายน้ำอยากกิน
ทุกคนคือโดนัทอะนั่งนั่งไปนั่งมาใช่ปะ แล้วแบบง่วง แล้วคืออันเนี้ยโดนัทซื้อมาสองร้อยกว่านะคะ แล้วอันเนี้ยมันจะเย็นๆใช่ปะ คือถ้าเกิดเวลาที่เราง่วงอะหรือแบบอ่านหนังสือเราง่วง ทำอะไรเราง่วงแบบเนี้ย แล้วเราอยากตื่นอะคือเราให้เอาน้ำอะเย็นๆอะมาแบบล้างหน้าหรือแบบป้ายที่ตา น้ำเย็นๆนะแล้วก็ประมาณที่ที่หูแบบเนี้ย มันจะตื่นขึ้นด้วย แล้วโดนัทก็เลยไปหยิบอันนี้มา คือมันช่วยได้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเราอยากตื่นอ่ะ อืม มันจะแบบ fresh ขึ้นมาเลยล่ะ ก็เลยแบบเอาอันนี้มานะคะ คือมันช่วยได้นะ เสร็จแล้วโดนัทก็เอาผ้าลงมาซักนะคะ โอเค แล้วก็แบบเอาผ้าลงไปซักเลย โดนัทเผลอหลับไปนะคะ แล้วก็ตื่นมาตอนบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็เลยจะมาเก็บห้องกันนะคะ คือห้องโดนัทอะไม่ได้เก็บช่วงสอบนะคะ คือช่วงสอบก็จะยุ่งมาก ก็เลยไม่ได้เก็บ แล้วก็ช่วงนี้ว่างแล้วก็จะมาเก็บห้องกัน โดนัทก็เอาเสื้อช็อปไปซักนะคะ ที่วาง กระจกอันนี้นะคะ คือโดนัทชอบมาก โดนัทซื้อมาจาก Shopee นะคะ แล้ว คือแล้วก็พกไปได้สะดวก อันนี้คือหนึ่งมือ แบบนี้นะคะ มันใหญ่กว่าที่โดนัทคิดตอนแรกอีก ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอันเล็ก พอเก็บห้องที่พื้นเสร็จแล้วก็มาเก็บโต๊ะกันนะคะ เอกสารกระดาษอะไรแบบนี้โดนัทก็จะเอาใส่แฟ้มเก็บไปนะคะ แล้วก็เอาสำลีไปเก็บแบบเก็บของบนโต๊ะให้หมดเลย เก็บกล่องดินสอด้วย อะไรด้วยนะคะ ชวิงทุกคน อันนี้ก็คือโดนัทเก็บโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว บนโต๊ะก็จะมี เท่านี้เลย มีคอม มีไมค์นะคะ มีเมาส์ แล้วก็ มีของนิดหน่อย เสร็จแล้วโดนัทก็จะมาดูดฝุ่นนะคะที่พื้น แล้วก็ดูดใต้โต๊ะด้วย คือโดนัทอะ เอ่อดูดฝุ่นใช่ไหม แล้วตอนแรกอะแพนด้าอยู่ข้างล่าง แล้วพอดูดฝุ่นเสร็จแพนด้าก็ขึ้นมานอนตรงนี้เลย <laughs> แพนด้าชอบตามขึ้นไปไหนมาไหนนะคะ แล้วเขาก็ขึ้นมานอนแบบนี้เลย ตัวอ้วนเลย นี่ไงพี่หมา แล้วพอโดนัททำความสะอาดเสร็จโดนัทก็มา cover เพลงนะคะ แบบ cover เอาไว้เล่นๆ เพราะว่าช่วงนี้ว่างก็เลยมา cover ไว้ อันนี้โดนัทปรับ speed คูณห้านะคะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้ได้ยินเสียงร้องเท่าไหร่ แต่ว่าคือแบบพอดูแบบนี้แล้วมันตลกอะแบบปรับคูณห้า เนี่ยแล้วพอแบบ <laughs> โดนัทปัดอะไรไม่รู้ข้างหลังอะแบบเร็วมากอะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณหกโมง อันนี้ก็จะเป็นวิววิวนอกหน้าต่างนะคะ ก็คือใกล้ เออ เออใกล้ค่ำแล้วก็ค่ำแล้ว ค่ำแล้วนั่นเอง